วันหนึ่ง ขณะที่พวกลากำลังปลูกถั่วปลูกงาอยู่ในนา
เอ้า ขุดตรงนี้แล้วเอาเมล็ดลงปลูกเลย
มีกามากมายบินมาที่นาของลา เมื่อมาถึง พวกกาก็ลงจิกกินถั่วกินงาของพวกลา พวกลาเห็นจึงพากันไล่พวกกา โดยเอาก้อนหินปาพวกกา
ไปไป เจ้ากาขี้ขโมย
แต่พวกกายังกลับมากินถั่วกินงาในนาของลาอีก ลาทั้งหลายจึงตกลงกันว่าจะทำตุ๊กตาไว้ไล่กา
กามาขโมยกินถั่วกินงาที่พวกเราปลูกเอาไว้หมดเลย เราจะทำยังไงดีล่ะ
เราทำตุ๊กตาเป็นรูปพวกเราไว้ในนา เพื่อไล่กาดีไหม
ดีดีดีทำเป็นลาหน้าตาโหดๆเลยนะ
ลานำตุ๊กตาไปตั้งไว้ในนา
คราวนี้ล่ะ พวกกาจะต้องกระเจิงเมื่อเจอลาอย่างพวกเรา
กามาแล้ว เข้าไปหลบกันเร็ว
พวกกาบินลงมาแล้ว แต่พวกกาไม่กลัว พากันมาเกาะตุ๊กตาประหนึ่งนกเอี้ยงเลี้ยงควายเฒ่า กาบางตัวเกาะตาตุ๊กตา บางตัวเกาะขาตุ๊กตา บางตัวเกาะหางตุ๊กตา พวกลาจึงประชุมกันอีกครั้ง
เราทำตุ๊กตาลาแล้วก็ไม่ได้ผล กาไม่กลัวแล้วก็ยังจะมาเกาะตุ๊กตาอีก แล้วจะทำยังไงดีล่ะ
ทำเป็นรูปคนไหม เคยเห็นในนา ดีดีดี เป็นรูปคนแก่ด้วยนะ
เมื่อตกลงกันได้แล้ว พวกลาก็ช่วยกันทำหุ่นคุณตาเอาไว้ไล่กา พวกกาเห็นหุ่นคุณตาแล้วตกใจ
หยุดก่อนพวกเรา นั่นคนแก่อยู่ในนา ใช่ใช่เราอย่าลงไปเลย เดี๋ยวจะถูกจับหนีดีกว่าพวกเรา
กาจึงพากันบินหนีจากนาของพวกลาแล้วไม่กลับมาอีกเลย